สวัสดีค่ะทุกคนนี่นะคะ วันนี้นะ ก็ได้อีออมมานะคะ พอดีว่าแม่ของต่ายไปที่นามานะคะ ทุกคนแล้วก็ได้ต้นอีออมนามานะนี่ค่ะ ติดรากติด เอ่อลำต้นมาด้วยแบบนี้นะคะ วันนี้ก็คือจะเอามาปลูกนะคะนี่ค่ะ เอามาปลูกในล้อยางนี้นะคะ ได้เตรียมดินไว้แล้วนะ แล้วก็ลงปลูกไปบางส่วนแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นอีออมนานะ เดี๋ยวแม่ก็จะปักปักเลยค่ะ ทุกคนอีออมนาเกิดง่ายค่ะ ปักลงไปเลยเหมือนเราปักชำนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวต้นเขาก็จะรอดนะ แล้วก็เกิดออกมาเองค่ะ ตามทุ่งนาเนี่ยเกิดเยอะค่ะ อีออม สวยๆทางนั้นเลย เราก็เอามาปลูกแบบนี้ได้นะคะ จะได้มีอีออมเกิดในสวนของเราเนาะ ไม่ต้องไปไกลถึงทุ่งนาเนาะ ตอนนี้แม่ก็กำลังปักลง ในล้อยางนะคะ ที่เตรียมดินไว้ค่ะ ดินบริเวณตรงนี้นะคะ แฉะอยู่แล้วนะคะ ก็พอปักเสร็จก็จะไม่ได้รดน้ำแล้วนะคะ ทุกคนไม่อย่างนั้นน้ำจะมากเกินไป ก็ประมาณนี้โอเคแล้ว ค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่ก็ปักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูนะคะว่าอีกประมาณกี่วันนะคะ ต้นเขาจะยืนได้ด้วยตัวเองนะ อีออมปลูกง่ายค่ะทุกคน ก็คือเหมือนกับต้นผักบุ้งเลยนะคะ เวลาเราซื้อมาจากตลาดตัดเอาให้เหลือเอ่อโคนแล้วก็ติดรากเนี่ยเอามาปักชำปักชำนะคะ เขาก็เกิดง่ายค่ะ ค่ะทุกคนวันนี้นะคะต่ายก็มาอัปเดตนะ ผักอีออมนะคะที่วันก่อนนะคะ แม่ได้ปักชำนะคะ ก็ปรากฏว่าตอนนี้ต้นเขารอดแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็รอดแบบรอดทุกกิ่งด้วยนะคะ รอดทุกกิ่งที่ปักชำเลยค่ะเนี่ยค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าเขามีการแตกยอดแทงแทงยอดออกมานะคะ ทุกกิ่งเลยนะคะ ทุกคน ถือว่าปลูกง่ายมากๆเลยนะสำหรับต้นอีออมนะคะ ผักอีออมผักพื้นบ้านนะคะ ของภาคอีสานเรานะคะ ก็เก็บจากทุ่งนาเก็บแบบ เอ่อถอนมาทั้งรากเลยนะ แล้วก็เอามาปักชำปักชำลงไปค่ะ วิธีการเหมือนกันกับการ เอ่อปลูกผักบุ้งเลย ปลูกผักบุ้งโดยการปักชำรากเนี่ยนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ติดรากดีนะคะเนี่ยค่ะ แทงยอดออกมาแบบนี้นะคะ ก็จะเห็นเลยว่าทุกยอดทุกกิ่งที่นำมาปักรอดหมดเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้แต่ก็จะมารดต้นอีออมนะคะ ให้เขาเจริญเติบโตงอกงามแตกใบใหม่ออกมาเยอะนะ เนี่ยค่ะ วันนี้ต่ายจะใช้เป็นตัว นี่เลยค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ กับอีกตัวหนึ่งค่ะ เป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ นี่ค่ะ สองตัวนี้เดี๋ยวต่ายก็จะใช้ในการราดรดนะคะ เตรียมน้ำใส่บัวรดน้ำไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ อ่า เราก็เทลงไปเลย กะกะเอานะคะทุกคน นี่ ประมาณสองช้อนนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ใช้หนึ่งฝาค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ราดรดไปเลยนะคะ ที่ต้นอีออมนะ ในเมื่อรดต้นอีออมนะคะ เดี๋ยวต่ายก็จะขอรด เอ่อ ผักบุ้งด้วยเลยนะคะ ซึ่งอยู่ข้างๆกันตรงนี้นะคะ ปลูกในล้อยางนะ เดี๋ยวจะรดทั้งสองอัน เอ่อ ทั้งสองล้อยางไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ก็จะช่วยกระตุ้นรากนะคะ บำรุงดินด้วยนะ บำรุงใบด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ ให้พืชสังเคราะห์แสงได้ดีนะคะ แล้วก็ยังช่วยทำให้ต้นพืชมีความแข็งแรงด้วยค่ะ เร่งการเจริญเติบโต เร่งการแทงยอดนะคะ อันนี้เป็นผักบุ้งนะ อ่า ตัวนี้ใช้ได้เป็นประจำเลยนะคะ ทุกๆ เอ่อ ประมาณ สี่ถึงห้า วันนะคะ ก็ใช้เลยนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะ อ่า นี่ค่ะ เท่านี้นะคะ สำหรับการปลูกอีออมง่ายมากๆเลย เห็นไหมเอ่ยว่าผ่านไปเพียง ห้า วันเท่านั้นนะคะ ก็เห็นได้ถึงการเปลี่ยนแปลงชัดเจนขนาดนี้ ใครอยากปลูกอีออมลองดูนะคะ สวัสดีค่ะ